นี่ก็เป็นการถ่ายทอดสดนะครับ Facebook Live นะครับ ก็ขอทักทายแฟนๆรายการทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในบรรยากาศการเตรียมตัวที่จะบันทึกเทปรายการเสียงสวรรค์พิชิตล้านนะครับ ก็ ต้องคอยติดตามความสนุกสนานเข้มข้นเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การบันทึกเทปนี่ครับคุณแพทคุณแพททำอะไรอยู่ทักทายแฟนๆรายการหน่อยคุณแพท
แน่คิดดีว่าจับโปเกมอนอยู่
จับโปเกมอนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้จับค่ะ
ไม่ได้จับเหรอ
แต่อยากจะเป็นโปเกมอนให้เขาจับ
นี่นี่นี่เอ้ยเอ้าอยากจะเป็นโปเกมอน
ก็เห็นเขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยากเป็นคนในกระแสบ้าง
ให้เขาจับ อ๋ออยากเป็นคนในกระแส
เอออยากให้เป็นโปเกมอนให้เขาจับบ้าง
ไม่ได้เล่นเลยเหรอโปเกมอนอ่ะ
ใครจะไปเล่นเหมือนใครบางคนเล่นอยู่นั่นหนางานการไม่ทำ
นี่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 ผมเล่นอยู่นี่นะฮะ
ปั่นแต่โปเกมอนทั้งวัน
เอ้ยจับโปเกมอนจริงๆกันเนี่ยนะฮะเอ้าเดี๋ยวเรามา พี่นุ้ยครับ ทักทายกันก่อนทักทายแฟนๆรายการหน่อยพี่นุ้ย
สวัสดีครับตัดรายการเสียงสวรรค์นะครับวันนี้
พี่นุ้ยเล่นโปเกมอนไหม
พี่เล่นแต่โดเรมอน
เล่นโดเรมอนโดเรมอนพี่เป็นอะไรเป็นเป็นอยู่ที่บ้าน
ครับผม ตัวเล็กๆ
เล่นโดเรมอน
ครับผม
เล่นโดเรมอน อ้าวไปไปหลังเวทีกันเลยครับคุณผู้ชมครับสดๆแบบนี้เลย
ไป
นะฮะตามมาตามของเราเลยไปจริงเลยนี่ Facebook Live อยู่
อ๋อ
ครับมา คืนมาบนเวที
ดูเบื้องหลังน้องแพทครับดูเบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลังจริงๆ แพทแพทไม่สิแพท
ขอดูเบื้องหลังหน่อยเออ
เบื้องหลังหน่อยโอ้ย
เนียนเชียร์เห็นไหม
เราจะถ่ายช้อนครับเราถ่ายช้อน
บ้าเลยวันนี้นุ่งยาวไม่เห็นหรอกเออนี่ช้อนแดนเซอร์นี่
มาโอ้นี่แดนเซอร์ซ้อม
ขนไก่
นะโอ้โหนี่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 เต็มไปหมดเลยฮะบนเวที โอ้โหไปฮะ มาหลังเวทีเลยฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่ ให้เห็นให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศหน้าเวทีหน่อยนะฮะนี่ กำลังจะเริ่มนะฮะนี่เริ่มบันทึกเทปรายการนะครับเสียงสวรรค์พิชิตล้าน นี่นะฮะเอาละ ไฟเรานะโอ้โหหน้าขาวกันทุกคน
ไฟแน่นมาก
กี่คนแล้วดูกี่คนดูดิ
สามคน
สามคน มี
ครับอะ
ดูอยู่สามคน
คนดูสองคน
เอาปิดแล้วเปลืองบัตรนี่หายแล้วปิดแล้ว
แล้วสองคนนี้ก็เป็นทีมงานสองสามคน
ใช่
นะฮะ
เออ
อ่ะนะมีทีมงานนี่นะปิดประตูเราใช้ระบบ automatic นะฮะ
ยังจะอุตส่าห์ดูกันอีกสามคน
เราจะมี automatic นะฮะทีมงานนะ
เอาออกไปหนึ่งแล้วเหลืออีกสอง
เอามามาเพิ่มมาเป็นสี่แล้ว
อ๋อกดไลน์ใหม่
สี่แล้ว เอาละเดี๋ยวจะเริ่มการบันทึกเทปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายต่อเลยก็แล้วกันนะทีมงานทีมงาน
มาแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเสียงสวรรค์พิชิตล้านนะครับเอาละขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ครับ ครับผมขอบคุณนะ บ๊ายบายอ่ะ
ทีมงานจ๋า
นี่ครับเจ้าของ
เดี๋ยวต่อเลยนะต่อเอาเดินออกไปเลย
ป๊อป หยุดไงวะ